นะคะนะครับนัวๆก็คืออ่ากลมกล่อมนะคะนะครับ เสือมันตัวใหญ่ดิตัวใหญ่บักคักเลยนะ สวยใช่ไหม
สวยเลยอะใส่พอดีเลย
ไม่ได้ไม่ได้จัดรีบรีบรีบมาตำ
อันนี้ระดับผู้บัญชาการ
ใช่ไหม <laughs> บัญญา
ระดับผู้นำ
บัญชาการใช่ไหม
นำอะไรนำผู้หญิงเข้าโรงแรม
ใช่ นะนะครับ เป็นนายชาติทหารเนาะนะครับ ทหารทหารนะครับอ่า
อันนี้ทหารกล้องอันนี้ทหารอะไรเนี่ย
เป็น
ทหารโจครับ
ทหารโจ
เป็นผู้นำผู้นำ
เป็นผู้นำด้วยนะครับ
นำสาวเข้าโรงแรม
นี่ไงคอสเพย์ตัดตัดอ่าชุดนอนมาให้ด้วยนะนะครับ จะใส่คอเนี่ย
เออ
ก็เป็นอีกลูกหนึ่งนะครับ น่ารักน่ารักอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนกัปตันนักบินน่ะนะครับ คนหล่อๆเขาบอกว่าเหมือนคนหล่อๆเลยใส่ชุดวันก่อนมั้ง เหมือนนักบินอ่าที่ไปยิงอะไรอ่ะสักอย่างอ่ะ ตัดชุดนอน <laughs> เพื่องานนี้เลยนะนี่ ตัดชุดนอนนะครับอ่า ต่ำๆอ่าคุณเตอร์เรียบร้อยนะคะนะครับกลับกลับบ้านเนาะนะครับ คิวบอบอโดนแล้วได้นี่นะ อ่า ใส่ถุงมือเหงื่อมันจะลงถุงนะ เปียกหมดเลย บางทีมันรั่ว กลัวมันแบบรั่วแล้วเหงื่อเราในถุงอีกนะครับ มันหลายอย่าง อ่านะครับ คุณเตอร์เรียบร้อยค่ะ